ถ้าเราไม่ พูดให้คนอื่นเขาฟังเขารู้ล่ะ ว่าพระพุทธเจ้าบัญญัติยังไงล่ะ มันก็จะเห็นผิดไปตามกลุ่มนั้น มันจะพังไปเรื่อยๆนะ สู้ดีพูดพูดในทางที่ถูกที่ต้องในทางที่ พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ถูกต้องดีงามใช่เชื่อไม่เชื่อเรื่องของเขา นี่การทำดีดีแบบนี้ ไม่ใช่ว่าดีแล้วหลบๆซ่อนๆอันนั้นไม่ใช่ดี ไม่ใช่ดีตามทางธรรมวินัยนะ ไม่ใช่ดีแบบหลบๆซ่อนๆในการสร้างคุณงามความดีแล้วจะสร้างคุณงามความดีแล้วจะหลบๆซ่อนๆทำไมอ่ะ นั่นก็เมื่อคนสร้างความชั่วมันไม่หลบไม่ซ่อน แสดงว่าความชั่วเหนือความดีที่ถ้าเราไม่กล้าสู้นั่น กรุงศรีก็แตกสิ กรุงพุทธศาสนาก็แตกที่ลูกหนึ่งถ้าเราไม่สู้ ถ้าเราไม่สู้ มันก็จะเป็นดังที่พูดให้ฟังเมื่อกี้ นี่พูดถึง การปกป้อง รักษาพระพุทธศาสนา ทำแบบนี้ ผู้ที่ปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองก็ดังที่เราเห็นเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่าย เพราะเราละทั้งโลกเข้าสู่ทางธรรมแต่ก็เป็นกำลังใจให้กับ รั้วของชาติ เพื่อปกป้องประเทศชาติบ้านเมือง เพราะถ้าเราไม่มี ประเทศชาติบ้านเมือง ที่เป็นชาวพุทธเราก็ไม่สามารถอยู่อย่างนี้ได้การเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน จึงเป็นสิ่งที่ดีเลิศประเสริฐที่สุด เขาก็อาศัยผู้ที่ มีศีลมีธรรมพอที่จะเป็นกำลังใจในทางโลก และเรามีศีลมีธรรม ที่พอที่จะเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรและเป็นกำลังให้กับทางโลกได้หรือไม่ โวกมาตรงนี้ นั่นนะภาวนาถึงไหนแล้วนี่โวกมาตรงนี้ เดี๋ยวนี้โลภโกรธหลงทิฏฐิมานะ ยังหลงเหลืออยู่หรือไม่ ความทะเยอทะยานอยากยังอยู่ไหม การที่คิดจะสร้างนั่นสร้างนี่ ฟุ้มเฟ้อเห่อเหิมไปทางโลกทางสงสารเขา ยังหลงเหลืออยู่เยอะไหม ดูตัวนี้ลูกนั่น บกมาตรงนี้ แต่ละเบียแต่ละวันเนี้ยเราก็จัดพวกนี้ออกไปจากใจได้หรือไม่โลภโกรธหลงทิฏฐิมานะความเตยทะยานอยากเราก็จัดได้หรือไม่ ทุกเวลายืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มทำเนี่ย เราก็จัด ความยึดมั่นถือมั่นออกไปได้หรือไม่ ได้ไหม หมายถึงยึดในการสร้างในทางโลก ยึดในการ ก่อภพก่อชาติ ถ้าเราจะยึดเราก็ยึดพุทโธธัมโมสังโฆ ยึดมรณสติยึดพระนิพพานเป็นอารมณ์ เรามายึดตัวนี้ดีกว่า เมื่อยึดตัวนี้ เหมือนกับมีพละกำลังใจที่เลิศที่ประเสริฐ หลวงปู่ตั้งใจเป็นฆราวาสเนี่ย หลวงปู่ระลึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ แห่งพระกรรมฐาน เราต้องเป็นพระอรหันต์ให้ได้ ถ้าไม่สามารถทรงมรรคทรงผลได้ขอตายซะจิตจึงดิ่งไปที่มหาปรินิพพาน จึงเป็นพละกำลังใหญ่ ในอนุสติสิบ มันดีแบบนี้ เหมือนกับกำลังภาวนาหรือกำลังความเพียรไม่ถอย มีแต่เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้า สุดตรงสุดตรงเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อมรรคเพื่อผล เพราะนิพพานแค่เอื้อมนิพพานแค่เอื้อมนิพพานอยู่นี่ ไม่ได้ปรารถนาทุกสิ่งของที่อยู่ข้างๆกาย การเดินทางตรงต่อพระนิพพานไม่แลซ้ายแลขวา ไม่จิบฉวยโน่นไม่จิบฉวยนี่ หมายถึงไม่ให้จิตมันยึดสิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่ได้ก่อไม่ได้สร้างนั่นสร้างนี่ ให้จิตยึดสถานที่เดียวก็คือยึดมหาปรินิพพาน ยึดอยู่นั้นนั่นแลจะเป็นพละกำลังใจที่เลิศที่ประเสริฐ เดินมรรคถูก เดินมรรคถูก ไม่มีคำว่าผิดเพี้ยน เดินตามทางมรรคแปดศีลสมาธิปัญญา เดินตามทาง อนุสติสิบ การระลึกถึงพระนิพพานนี่ เหมือนกับทุกสิ่งอย่างข้างกายไม่ต้องการใดๆทั้งสิ้น เพราะจะมีมรณสติแนบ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 ไปอยู่ในตัวนั้น เกิดความเบื่อหน่ายในทางโลกอยู่ตลอดตลอดเห็นไหมล่ะนี่คือระลึกถึงเมืองพระนิพพาน แต่ถ้าไม่ภาวนาภาวนาธรรมดาไปยึดนั่นไปยึดนี่มันก็เป็นการภาวนาภาวนาภาวนาธรรมดานะลูกนะ แต่ถ้าภาวนาเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อผลจิตมันจะอยู่พระนิพพาน จ้องพระนิพพานเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยถึงไม่ถึงก็จะให้ถึงนี่แหละ ใครจะว่าไม่ถึงเตะเราจะถึงให้ได้ อยู่อย่างนี้ แล้วว่าจิตมันจ่อพระนิพพานจิตมันจ่อพระนิพพาน พระนิพพานเป็นอารมณ์ แล้วก็จะบอกว่ายึดมั่นถือมั่นโอ้นั่นแล้วแต่นะก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะ นั่น แล้วจะบอกว่ายึดมั่นถือมั่น ก็แสดงว่า พวกเรานั้นประมาทหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ในกรรมฐานสี่สิบห้อง ก็เลยพากันหลีกลี่หนีไม่ไม่ทำตามพระกรรมฐานนั้นนั่น เลยไปกรรมฐานมั่ว ไปกรรมฐาน ไปกรรมขี้กรรมเยี่ยมไปเสีย ก็เหมือนดังที่เห็นนั่นแหละ นี่จะบอกบอกว่าหลวงปู่หลวงตาตรงนี้ เทศเพื่อให้จกตากันให้ตีกันอีก เราไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้น เราต้องการให้ทำให้วินัยนั้น เป็นเอกเป็นหนึ่ง อยู่อย่างนี้ชั่วลูกชั่วหลาน ถึงไหนเรื่องของพวกเธอ แต่ให้ถึงทำถึงวินัยตัวนี้ซะก่อน เอาธรรมวินัยเป็นเครื่องวัด เป็นบ้านเป็นถนน เป็นมรรคาในการที่จะเดินทาง แล้วก็เอาทางนี้ไว้เพื่อลูกเพื่อหลาน ไม่ใช่ว่าปิดทางปิดกั้นทางไปเรื่อยปิดทางกันปิดปิดกั้นทางไปเรื่อยมันไม่ใช่ นี่ทางที่เป็นแสงสว่างแม้พระพุทธเจ้าเข้าสู่มหาปรินิพพานไม่เห็นพระพุทธเจ้าปิดทางมรรคแปดศีลสมาธิปัญญา ก็วางไว้ให้พวกเรานี่ทางนี้นะลูกตามมานะศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธินี่ตามมาให้เร็วที่สุดแต่พวกเราไม่ยอมที่บวชมาปั๊บ ก็มาทำลายทาง ทำลายมรรคา ก็คือทำลายหลักธรรมหลักวินัย เห็นทางโลกเป็นใหญ่เอาทางโลกมาทับถมทางธรรม เห็นไหมล่ะ เดี๋ยวบอกว่าธรรมเหนือโลกธรรมเหนือโลกเดี๋ยวนี้โลกเหนือธรรม สิ่งของที่อยู่ทางโลกเข้ามาทับถมในวัดวาอารามเหมือนที่ลูกเขาถามธรรมเมื่อเช้านี้นะ ต้องเอาพวก นักร้องมันเด้งมาเด้าในวัดวาอารามเห็นไหมล่ะ โลกทับถมธรรมไหมล่ะ นุ่งสั้นจู พูดได้เรื่องเดียวกันนั่นแหละ จนถึงสว่าง แล้วก็เริ่มจากงานดีหาเงินเข้าวัดโดยไม่สนเลยว่าสิ่งที่ทำนั้นผิดหรือถูก ไม่เห็นพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เลยเห็นแต่เปรตแต่ผีเป็นใหญ่คือเห็นทางโลกเป็นใหญ่ นี่แหละที่เรียกว่าเอาโลกมาทับถมธรรมเอาทางโลกมาทับถมธรรม แล้วมรรคผลปฏิพานจะเกิดได้ยังไงบุญกุศลจะเกิดได้ยังไง มันก็เป็นบุญ ในเจตนาไม่ใช่บุญในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าคือบุญในเจตนาในการปรุงในการแต่งนึกตึกตองของพวกท่านทั้งหลาย ไม่ใช่บุญที่เกิดขึ้นในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าในอนุบุพพิคาถาห้า มันไม่ได้เกิดที่ตรงนั้นเลยอ่ะ มันเกิดที่ใจที่เป็นเปรตเป็นผีเกิดที่การปรุงการแต่งของพวกเราว่าจะเป็นบุญตัวนี้เอาตัวนี้ นั่นประเพณีที่เลิศที่ประเสริฐก็ถูกทางโลกเข้ามาทับถม อริยประเพณี โลกิยประเพณีเข้ามาทับถม เสร็จเลยเดี๋ยวนี้นั่น วัดนั้นก็เท่าเก่าวัดนี้ก็เท่าเก่าจะเป็นวัดป่าวัดบ้านสายธรรมยุตหรือมหานิกาย ผลสุดท้ายพอกัน พอกันเพราะทิ้งธรรมทิ้งวินัย เห็นไหมล่ะ ถ้าสายธรรมยุตหรือสายนิกายยังทรงธรรมทรงวินัยก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันโดยธรรมโดยธรรมโดยธรรม มรรคผลปณิพพานก็เกิดอยู่ทุกเมื่อ ไม่มีคำว่าด่างพร้อยไปไหน คงเส้นคงวาเบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายที่สุด นี่การปฏิบัติแบบนี้เรียกว่าธรรมเหนือโลก ไม่ใช่โลกเหนือธรรม ปฏิบัติไปด้วยความเชื่อความเลื่อมใสธรรมจะเหนือโลกเหนือสงสารคือเหนือโกรธโลภหลงทิฏฐิมานะความทะเยอทะยานอยากที่เกิดในใจของพวกเรา วันนี้ถอนได้ทีละนิดหนึ่งก็อ่ะก็ยังดีพรุ่งนี้ก็ถอนไปเรื่อยถ้ายังไม่ตาย นั่นแต่ปัจจุบันนี้เอาดีที่สุด นี่เรื่องภาคปฏิบัติ หากไม่มีความเคารพ ก็จบ ทันที ไม่สามารถได้ดีได้ดีต่อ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 ไปจนเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผล